ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักหญิงไร้บ้านคนหนึ่งนั่งกอดเข่าข้างถนนไม่มีใครรู้ว่า เธอคือมหาเศรษฐีพันล้านที่ปลอมตัวลงมา เพื่อค้นหาความรักแท้ และหัวใจที่บริสุทธิ์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลและทำให้คนทั้งโลกต้องตั้งคำถามว่า ความรักแท้หน้าตาเป็นอย่างไร หญิงไร้บ้านคนนั้นชื่อว่าลลิตา ไม่มีใครเรียกชื่อจริงของเธอ เพราะในสายตาของผู้คนเธอ เป็นเพียงหญิงสาวผอมบางผิวคล้ำจากแดดผมยาวสีดำที่ยุ่งเหยิงสวมเสื้อยืดเก่าซีดกับกางเกงยีนขาดขาด และรองเท้าแตะคู่เดิมที่ผ่านวันคืนมานับไม่ถ้วนเธอนั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเล็กๆใจกลางกรุงเทพใบหน้าของเธอสงบนิ่ง แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยการเฝ้าสังเกต ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังภาพนั้นลลิตาคือเจ้าของอาณาจักรธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายหมื่นล้านเธอ เติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยมีทุกอย่างที่เงินสามารถซื้อได้ยกเว้นสิ่งเดียวที่เธอรู้สึกว่าขาดหายไปมาตลอดนั่นคือความจริงใจ หลังจากผ่านความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวหลายครั้งลลิตาพบว่าผู้ชายที่เข้าหาเธอล้วนแต่รักในสิ่งที่เธอมีไม่ใช่ในตัวตนที่แท้จริงของเธอบางคนหลงใหลชื่อเสียงบางคนหวังผลประโยชน์บางคนแค่ต้องการยกระดับชีวิตของตัวเองไม่มีใครมองเห็นหัวใจของเธอจริงๆ คืนหนึ่งหลังจากงานเลี้ยงหรูที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มปลอมๆและคำพูดสวยหรูลลิตากลับถึงคฤหาสน์ของตัวเองและยืนมองเงาสะท้อนในกระจกเธอเห็นหญิงสาวในชุดราตรีราคาแพงแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าฉันไม่มีเงิน จะมีใครรักฉันไหมนะ เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ ความคิดนั้นติดอยู่ในใจเธอหลายวันจนในที่สุดลลิตา ก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเธอปลอมตัวเป็นหญิงไร้บ้านใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนจริงๆ ไม่ใช่เพื่อการทดลองทางสังคม ไม่ใช่เพื่อประชาสัมพันธ์ แต่เพื่อค้นหาคำตอบให้หัวใจของตัวเอง วันแรกที่เธอออกมาใช้ชีวิตข้างถนนลลิตาแทบไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองต้องเผชิญสายตาที่ผู้คนมองมาเต็มไปด้วยความเมินเฉยบางคนแสดงความรังเกียจบางคนรีบเดินหนีราวกับเธอเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมีเพียงไม่กี่คนที่ยื่นเศษเหรียญให้โดยไม่สบตา คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งหลบฝนอยู่ใต้สะพานลลิตาเห็นชายหนุ่มคน หนึ่งเดินเข้ามาใกล้เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดากางเกงสแล็กเรียบๆใบหน้าคมเข้มแต่มีแววอ่อนโยนในดวงตาเขาถือถุงอาหารในมือ คุณยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมครับเขาถามเสียงนุ่มพร้อมยื่นข้าวกล่องให้ ลลิตาชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะรับมาอย่างระมัดระวัง ขอบคุณค่าเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ชายหนุ่มนั่งลงห่างจากเธอเล็กน้อยไม่ถามคำถามไม่ซักไซไม่แสดงท่าทีเวทนาเพียงแค่นั่งเป็นเพื่อนในความเงียบเสียงฝนตกกระทบพื้นถนนดังสม่ำเสมอผมชื่อธนาเขาพูดขึ้นหลังจากนั้นสักพักผมผ่านมาทางนี้บ่อยเห็นคุณนั่งอยู่คนเดียวลลิตายิ้มบางๆฉันไม่มีชื่อหรอกค่ะเธอโกหกเป็นครั้งแรกแต่กลับรู้สึกผิดอย่างประหลาดธนาไม่ซักต่อเพียงพยักหน้าเบาๆ ถ้าคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกผมได้นะครับผมไม่ได้รวยแต่ผมช่วยเท่าที่ช่วยได้คำพูดเรียบง่ายนั้นกลับแทงลึกเข้าไปในหัวใจของลลิตา เธอเคยได้ยินคำสัญญานับไม่ถ้วนจากผู้ชายในชุดสูทแพงๆ แต่ไม่เคยรู้สึกจริงใจเท่าคำพูดของชายธรรมดาคนนี้ หลายวันต่อมาธนายังคงแวะเวียนมาหาเธอบางครั้งเอาอาหารมาให้บางครั้งแค่นั่งคุยเขาเล่าเรื่องงานเรื่องชีวิตที่เรียบง่ายลลิตาฟังด้วยความสนใจ เธอเริ่มหัวเราะเริ่มยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องเสแสร้ง แต่ในขณะเดียวกันความลับในใจเธอ ก็ยิ่งหนักขึ้นทุกวันเธอไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ที่กำลังก่อตัวขึ้นนี้ จะยังคงอยู่หรือไม่หากวันหนึ่งความจริงถูกเปิดเผย คืนหนึ่งธนาถามเธอด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณเคยมีครอบครัวไหม ลลิตานิ่งไปนานก่อนจะตอบเบาๆ เคยค่ะ แต่ตอนนี้ฉันอยากรู้ว่ามีใครสักคนที่จะอยู่กับฉัน โดยไม่ต้องการอะไรจากฉันบ้างไหม ธนามองเธอด้วยสายตาอบอุ่น ผมคิดว่า คนเราทุกคนต้องการแค่ใครสักคนที่มองเห็นคุณค่าของเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพไหน คำพูดนั้นทำให้ลลิตาน้ำตาคลอเธอหันหน้าหนีกลัวว่า เขาจะเห็นความสั่นไหวในดวงตาเธอ ไม่รู้เลยว่าการปลอมตัวครั้งนี้กำลังพาเธอไปสู่บททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต และเหตุการณ์ที่กำลังจะลลิตาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการใช้ชีวิตบนท้องถนนจะค่อยๆเปลี่ยนหัวใจของเธอได้ลึกซึ้งขนาดนี้วันที่2วันที่3และอีกหลายวันที่ผ่านไปเธอเริ่มคุ้นเคยกับกลิ่นอับของคอนกรีตเปียกฝนเสียงรถที่แล่นผ่านไม่เคยหยุด และความเงียบเหงาที่ไม่ได้มาจากการอยู่คนเดียว แต่มาจากการถูกมองข้ามจากโลกทั้งใบ เธอเรียนรู้ว่าการหาน้ำสะอาดดื่มในแต่ละวันไม่ใช่เรื่องง่ายการนอนหลับ โดยต้องระวังข้าวของตลอดเวลาเหนื่อยแค่ไหน และการที่ไม่มีใครเรียกชื่อเรามันเจ็บลึกอย่างไรลลิตา เริ่มเข้าใจความทุกข์ที่เธอเคยมองไม่เห็นจากกระจกรถหรูของตัวเองในอดีต แต่ท่ามกลางความลำบากนั้นธนายังคงเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในชีวิตเธอ เขาไม่ได้มาทุกวัน แต่ทุกครั้งที่มาเขาจะมาพร้อมรอยยิ้มที่ไม่เคยเปลี่ยนบางวันเป็นข้าวกล่องธรรมดาบางวันเป็นขนมปังกับนมบางวันก็แค่นั่งเงียบๆเป็นเพื่อน วันนี้คุณดูเหนื่อยนะ ธนาพูดในเย็นวันหนึ่งขณะที่ลลิตานั่งพิงเสาใต้สะพานสีหน้าของเธอซีดกว่าปกติ เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะเธอตอบยิ้มบางๆ นอนไม่ค่อยหลับ ธนาขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะถอดเสื้อแจ็คเก็ตของตัวเองวางพาดบนไหล่เธอ โดยไม่พูดอะไรลลิตาชะงักหัวใจเต้นแรงอย่างไม่คุ้นเคย ไม่เป็นไรค่ะฉันเกรงใจ เธอรีบพูด ผมไม่หนาวครับ เขาตอบสั้นๆ แต่หนักแน่น ความอบอุ่นจากเสื้อไม่ได้ทำให้ร่างกายเธออุ่นขึ้นเท่านั้น แต่มันซึมเข้าไปถึงหัวใจลลิตาเริ่มรู้สึกกลัวว่า ถ้าวันหนึ่งเธอหลงลืมบทบาทของตัวเอง และปล่อยให้หัวใจรักไปจริงๆ เธอจะทำร้ายเขาอย่างไม่ตั้งใจ วันหนึ่งขณะที่ธนานั่งคุยกับเธอเหมือนเคยชายสองสามคนเดินผ่านมาหัวเราะเยาะ ดูสิมาคบกับคนไร้บ้านด้วยเหรอ หนึ่งในนั้นพูดเสียงดัง ลลิตาก้มหน้าโดยอัตโนมัติ ความอับอายแล่นวาบขึ้นมาแต่ธนากลับลุกขึ้นยืนหันไปเผชิญหน้ากับคนพวกนั้นด้วยสายตานิ่งสงบ การให้เกียรติคนอื่นไม่ได้วัดจากฐานะครับ เขาพูดเสียงเรียบแต่จริงจัง ถ้าคุณไม่มีก็ขอให้เดินผ่านไปเงียบๆ ชายพวกนั้นชะงักก่อนจะเดินจากไปพร้อมเสียงสบถลลิตาเงยหน้าขึ้นมองธนาน้ำตาเอ่อคลอ โดยไม่รู้ตัว คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ เธอพูดเบาๆ แต่ผมอยากทำ เขาตอบ ไม่มีใครควรถูกดูถูก คืนนั้นลลิตานอนไม่หลับเธอคิดถึงชีวิตเก่าของตัวเองชีวิตที่เธอเคยเป็นคนอยู่บนจุดสูงสุดมองลงมา โดยไม่เคยคิดว่าคำพูดหรือสายตาของเธออาจทำร้ายใคร โดยไม่รู้ตัวเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าหากวันหนึ่งธนารู้ความจริงเขาจะยังมองเธอด้วยสายตาแบบนี้หรือไม่ หลายสัปดาห์ผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มแน่นแฟ้นขึ้นลลิตาเริ่มเล่าเรื่องราวบางส่วนของชีวิตให้ธนาฟังโดยตัดรายละเอียดสำคัญออกเธอบอกว่า เคยทำงานบริษัทเคยมีครอบครัวแต่ทุกอย่างพังลงเพราะการตัดสินใจผิดพลาด คุณไม่เหมือนคนไร้บ้านคนอื่นๆ ธนาพูดขึ้นวันหนึ่ง คุณพูดจาดูความคิด เหมือนคนที่เคยมีชีวิตดีๆมาก่อน ลลิตาหัวใจเต้นแรงเธอฝืนยิ้ม บางทีอดีตก็ไม่สำคัญแล้วมั้งคะสิ่งที่สำคัญคือวันนี้ ธนาพยักหน้า ใช่ครับวันนี้ เรายังมีลมหายใจยังมีโอกาสเริ่มใหม่ คำว่าเริ่มใหม่ทำให้ลลิตาน้ำตาซึมเธอเริ่มคิดจริงจังว่าหลังจากการทดลองนี้ จบลงเธอจะทำอย่างไรต่อไปจะกลับไปเป็นมหาเศรษฐีที่ซ่อนหัวใจไว้หลังเงินทอง หรือจะกล้าเปิดเผยความจริงและเสี่ยงเสียเขาไปตลอดกาลคืนหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝันชายเมาสองคน พยายามเข้ามาหาเรื่องลลิตาธนาเข้ามาขวางจนเกิดการโต้เถียงเสียงดังขึ้นเรื่อยๆก่อนจะมีคนโทรแจ้งตำรวจชายพวกนั้นหนี ไปแต่ธนากลับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขน ลลิตารู้สึกผิดอย่างรุนแรงเธอช่วยทำแผลให้เขาด้วยมือสั่นๆ ขอโทษนะคะถ้าเพราะฉันคุณคงไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้ เธอพูดทั้งน้ำตา ธนายิ้มอ่อน ผมไม่เสียใจเลยครับถ้าการยืนข้างใครสักคน จะทำให้ผมเจ็บนิดหน่อยผมยอม คำนั้นทำให้ลลิตาแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่เธอรู้แล้วว่าสิ่งที่เธอกำลังค้นหาอยู่ตรงหน้า แต่ยิ่งใกล้คำตอบเท่าไรเธอก็ยิ่งกลัวความจริงเท่านั้น ในใจลิตาความขัดแย้งเริ่มรุนแรงขึ้นเธอเริ่มฝันถึงวันที่จะถอดเสื้อผ้าขาดนี้ออกกลับไปยืนในโลกเดิม แต่ในฝันนั้นเธอกลับมองหาธนา และไม่พบเธอสะดุ้งตื่นพร้อมหัวใจที่เจ็บปวด ฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ เธอถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จะไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเธอ แต่จะเปิดเผยหัวใจของคนรอบข้าง และนำพาเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาสู่ทั้งสองคน วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่หนักแน่นสำหรับลลิตาทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาพร้อมแสงแดดที่ลอดผ่านช่องสะพานเธอ ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่ออกจากคฤหาสน์หรูในวันแรกอีกต่อไปหัวใจของเธอเริ่มอ่อนโยนลงรับฟังโลกมากขึ้น และเจ็บปวดมากขึ้นเช่นกัน เพราะยิ่งเธอผูกพันกับธนาเท่าไรความลับที่เธอแบกไว้ก็ยิ่งหนักขึ้นทุกที เช้าวันหนึ่งลลิตานั่งมองผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างเงียบๆ เธอสังเกตเห็นว่าท่าทางการเดินของแต่ละคนแตกต่างกันบางคนรีบร้อนบางคนเคร่งเครียดบางคนยิ้มให้โทรศัพท์ในมือเธอเคยเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นคนที่เดินเร็ว เพราะคิดว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองแต่วันนี้เธอรู้แล้วว่าบางครั้งการหยุดเดิน และมองโลกช้าลงกลับทำให้เราเห็นความจริงมากกว่าเดิม ธนาเดินเข้ามาหาเธอในสายวันนั้นใบหน้าของเขาดูเคร่งกว่าปกติ วันนี้ผมอาจอยู่ด้วยไม่นานนะ เขาพูดพลางนั่งลงข้างๆ ที่ทำงานมีปัญหานิดหน่อย งานของคุณเครียดมากไหมคะลลิตาถามอย่างเป็นห่วง ธนายิ้มเจือนๆก็มีบ้างครับแต่ผมโชคดีที่ยังมีงานทำคำพูดนั้นทำให้ลลิตาใจหายเธอคิดถึงพนักงานนับพันที่ทำงานให้บริษัทของเธอหากวันหนึ่งเธอทำพลาดชีวิตของคนมากมายอาจพังลงได้เหมือนกันเธอเริ่มเข้าใจความรับผิดชอบที่แท้จริงไม่ใช่แค่กำไรขาดทุนในกระดาษแต่คือชีวิตของผู้คน ช่วงบ่ายวันเดียวกันลลิตาเห็นหญิงชราขายดอกไม้เดินผ่านเธอเรียกให้หญิงคนนั้นหยุด และช่วยซื้อดอกไม้ด้วยเงินเหรียญเล็กๆที่มีอยู่ดอกมะลิขาวเล็กๆถูกส่งมาให้พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆนะลูกหญิงชราพูดลลิตากำดอกมะลิแน่นความรู้สึกบางอย่างเอ่อล้นขึ้นมาในอกเธอไม่เคยได้รับคำอวยพรแบบนี้จากใครในโลกหรูหราของเธอเลยคืนนั้นธนากลับมาหาเธออีกครั้งแต่สีหน้าของเขาไม่เหมือนเดิมดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลผมมีเรื่องอยากถามคุณเขาพูดหลังจากนั่งเงียบไปนานลลิตาหัวใจเต้นแรงอะไรเหรอคะถ้าวันหนึ่งคุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่จริงๆคุณจะเลือกชีวิตแบบไหนเขาถามช้าๆราวกับเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังลลิตานิ่งไปความคิดนับร้อยแล่นผ่านหัวเธออยากตอบว่าเธออยากมีชีวิตเรียบง่ายอยากมีคนที่รักเธอ โดยไม่สนเงินทองแต่เธอรู้ว่าคำตอบนั้นจะนำไปสู่อะไร ฉันอยากมีชีวิตที่ไม่ต้องหลอกใครเธอตอบในที่สุดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินธนามองเธออย่างลึกซึ้งผมก็เหมือนกันครับคืนนั้นความเงียบระหว่างทั้งสองคนไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบลลิตารู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องตัดสินใจ แต่เธอยังไม่พร้อมจะสูญเสียเขา ไม่กี่วันต่อมาเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นรถหรูคันหนึ่งจอดใกล้ บริเวณที่ลลิตาอาศัยอยู่ชายชุดสูท2-3 คนลงมาจากรถกวาดสายตามองรอบๆอย่างระแวดระวังลลิตาเห็นแล้วใจหายวาบเธอจำพวกเขาได้พวกเขาเป็นคนของบริษัทเธอเธอรีบหลบเข้าไปในเงามืดหัวใจ เต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ธนากลับเห็นเหตุการณ์นั้นพอดีคุณรู้จักพวกเขาเหรอธนาถามด้วยน้ำเสียงสงสัยลลิตาสั่นศีรษะเร็วเกินไปไม่ค่ะฉันแค่กลัวธนามองเธออยู่นานก่อนจะพยักหน้าแต่แววตาของเขาเปลี่ยนไปความสงสัยเริ่มก่อตัวอย่างชัดเจนคืนนั้นธนาไม่ได้อยู่กับเธอนานเหมือนเคยเขาลาจากไปด้วยท่าทีเงียบงันลลิตานั่งอยู่คนเดียวใต้สะพานมองดอกมะลิ ที่เริ่มเหี่ยวเฉาในมือน้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว ฉันกำลังจะทำร้ายเขาเธอพูดกับตัวเองด้วยการโกหกวันถัดมาลลิตาตัดสินใจบางอย่างเธอเดินออกจากพื้นที่นั้นไปทั้งวันเธอไปยืนหน้าบริษัทของตัวเองมองตึกสูงตระหง่านที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยมือของตัวเองผู้คนในชุดทำงานเดินเข้าออกไม่มีใครรู้ว่าหญิงไร้บ้านที่ยืนอยู่นั้นคือเจ้าของสถานที่แห่งนี้เธอรู้แล้วว่าเงินทองไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างแต่เธอก็ไม่สามารถหนีความจริงได้ตลอดไปหากเธอรักธนาจริงเธอจำเป็นต้องซื่อสัตย์แม้ว่าความซื่อสัตย์นั้นอาจทำให้เธอเสียเขาไปก็ตามเย็นวันนั้นลลิตากลับไปหาธนาเธอเห็นเขานั่งรออยู่ที่เดิมแต่ใบหน้าของเขาดูห่างเหินกว่าที่เคยเป็นเราต้องคุยกันเธอพูดเสียงสั่นธนามองเธอเงียบงันแต่พยักหน้า ลลิตาอ้าปากจะพูดแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอน้ำตาไหลออกมาก่อนคำสารภาพเธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอกำลังจะพูดจะนำพาความจริงความเจ็บปวด และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของทั้งสองคนมาสู่ค่ำคืนนี้ลลิตานั่งนิ่งอยู่นานก่อนจะเริ่มเล่าเสียงรถที่แล่นผ่านไปมาเหมือนกลายเป็นเสียงห่างไกลโลกทั้งใบในตอนนั้นเหมือนมีเพียงเธอกับธนาและความจริงที่เธอไม่อาจหนีได้อีกต่อไป ธนา ถ้าฉันบอกว่าชีวิตฉันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นคุณจะยังนั่งอยู่ตรงนี้ไหมเธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือธนาขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมผมไม่เข้าใจแต่ผมฟังคุณอยู่คำพูดเรียบง่ายนั้นทำให้หัวใจลิต้าแทบแตกสลายเธอสูดลมหายใจลึกพยายามควบคุมตัวเอง ฉันไม่ได้เป็นคนไร้บ้านจริงๆเธอเริ่มพูดช้าๆเหมือนทุกคำคือมีดที่กรีดลงบนหัวใจฉันแค่หนีจากชีวิตเดิมของตัวเองธนานิ่งไปดวงตาของเขาเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความตกตะลึงคุณหมายความว่ายังไงลลิตาหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้มฉันเป็นคนรวยค่ารวยมากและฉันปลอมตัวมาใช้ชีวิตแบบนี้เพื่อดูว่ายังมีใครรักฉันในแบบที่ฉันเป็นจริงๆไหมไม่ใช่เพราะเงินความเงียบเข้าปกคลุมระหว่างพวกเขาธนาลุกขึ้นยืนช้าๆถอยหลังไปหนึ่งก้าวราวกับต้องการระยะห่างเพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่ได้ยินคุณโกหกผมมาตลอด เขาถามเสียงแหบพร่าใช่ลลิตาตอบอย่างไม่หลบสายตา และฉันเสียใจที่สุดในชีวิตธนาหัวเราะออกมาเบาๆแต่เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด คุณรู้ไหมผมเล่าเรื่องชีวิตผมให้คุณฟังผมเชื่อใจคุณเพราะผมคิดว่าเราอยู่ในโลกเดียวกันคำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบลงบนอกลิตาฉันรู้ และนั่นคือเหตุผลที่ฉันเจ็บปวดมากขนาดนี้ธนาเงียบไปอีกครั้งเขามองลลิตาด้วยสายตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนมันไม่ใช่ความอบอุ่นไม่ใช่ความเห็นใจ แต่เป็นสายตาของคนที่กำลังพยายามปะติดปะต่อความจริงที่แตกเป็นเสี่ยงๆแล้วตอนนี้ล่ะเขาถามคุณอยากได้อะไรจากผมอีกลลิตาลุกขึ้นยืนน้ำตายังคงไหลไม่หยุด ฉันไม่อยากได้อะไรเลยนอกจากความซื่อสัตย์ฉันอยากให้คุณรู้ความจริงแม้ว่า มันจะทำให้คุณเกลียดฉันก็ตามธนาหันหลังให้เธอมองไปยังถนนที่มีแสงไฟส่องสว่าง ผมไม่รู้จะเชื่ออะไรได้อีกคืนนั้นธนาเดินจากไปโดยไม่หันกลับมาลลิตายืนอยู่ตรงนั้น จนขาแทบหมดแรงเธอทรุดตัวลงนั่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาใส่เธอในวินาทีนั้น หลายวันต่อมาลลิตากลับไปใช้ชีวิตในโลกเดิมของเธอคฤหาสน์หรูหราพนักงานที่ค้อมหัวให้และการประชุมที่เต็มไปด้วยตัวเลขแต่ทุกอย่างดูว่างเปล่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเสียงหัวเราะ ในห้องประชุมฟังดูห่างไกลหัวใจของเธอยังคงติดอยู่ใต้สะพานกับผู้ชายคนหนึ่งที่เธอทำร้ายด้วยความลับเธอสั่งให้ทีมงานหยุดตามหาเธอไม่ต้องประกาศข่าวไม่ต้องสร้างเรื่องราวใดๆ เธอต้องการเวลาเพื่อคิดและเพื่อเจ็บปวดคืนหนึ่งลลิตานั่งอยู่ในห้องนอนกว้างใหญ่มองออกไปนอกหน้าต่างแสงไฟเมืองส่องประกายแต่เธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยวกว่าตอนนอนบนกระดาษลังเสียอีกโทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้หัวใจเธอเต้นแรงธนาเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรับสายฮัลโหล ปลายสายเงียบไปนานก่อนจะมีเสียงของธนาดังขึ้น ผมไม่รู้ว่าควรโทรมาหรือเปล่า น้ำตาลิตาไหลทันที ฉันไม่คิดว่าคุณจะโทรมาอีก ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะโทร ธนาพูดตรงไปตรงมา แต่ผมมีคำถามที่ยังคาใจ ถามมาเถอะลลิตาตอบเสียงสั่น ทุกวันที่คุณอยู่กับผมคุณแกล้งทำหรือคุณรู้สึกจริงๆ คำถามนั้นเหมือนเปิดบาดแผลเดิมซ้ำอีกครั้ง ทุกอย่างเป็นความจริงค่ะทุกความรู้สึกทุกน้ำตา ฉันไม่เคยโกหกเรื่องนั้นเลย ปลายสายเงียบไปอีกครั้งก่อนธนาจะถอนหายใจ ผมต้องใช้เวลา ฉันเข้าใจ ลลิตาพูดทันทีแม้หัวใจจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม หลังจากวางสายลลิตานั่งนิ่งอยู่นานเธอรู้ว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่สามารถเรียกร้องได้เธอเลือกที่จะโกหกตั้งแต่ต้น และเธอก็ต้องยอมรับผลของมัน หลายสัปดาห์ผ่านไปลลิตาเริ่มเปลี่ยนแปลงบริษัทของเธอ เธอสร้างโครงการช่วยเหลือคนไร้บ้านเปิดศูนย์ฝึกอาชีพ สนับสนุนการศึกษาเธอไม่ทำเพื่อภาพลักษณ์ แต่ทำเพราะเธอรู้แล้วว่าชีวิตหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงเพราะใครสักคนยื่นมือให้ วันหนึ่งลลิตาไปเยี่ยมศูนย์ช่วยเหลือแห่งหนึ่ง เธอเห็นคนไร้บ้านที่เคยรู้จักบางคน เริ่มมีงานทำบางคนมีรอยยิ้มเธอรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่เธอกำลังจะเดินออกจากศูนย์เสียงคุ้นเคย ก็ดังขึ้นด้านหลัง คุณไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ลลิตาหันกลับไปหัวใจแทบหยุดเต้นธนายืนอยู่ตรงนั้น เสื้อผ้าเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่สายตาของเขาอ่อนโยนกว่าครั้งสุดท้ายที่เธอเห็น คุณมาที่นี่ทำไม เธอถามเบาๆ ผมมาสมัครเป็นอาสาสมัคร ธนาตอบ และผมอยากเห็นด้วยตาตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบไหนจริงๆ ลลิตาน้ำตาคลอ แล้วคุณเห็นอะไร ธนายิ้มบางๆ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยโกหกผม แต่ก็เป็นคนเดียวกับที่สอนให้ผมรู้จักความหวัง ทั้งสองคนยืนมองหน้ากันความเงียบในครั้งนี้ ไม่อึดอัด แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจแม้บาดแผล จะยังไม่หายดี แต่ทั้งคู่รู้ว่าการเยียวยาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และสำหรับลลิตานี่อาจไม่ใช่ตอนจบที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ซื่อสัตย์ และชีวิตที่เธอเลือกจะไม่หลบซ่อนอีกต่อไป วันเวลาหลังจากวันที่ลลิตากับธนาได้พบกันอีกครั้งที่ศูนย์ช่วยเหลือคนไร้บ้านค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครคาดคิดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้รีบเร่งไม่มีคำว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมในทันที มีเพียงการเดินเคียงข้างกันอย่างระมัดระวังราวกับกลัวว่าหากก้าวพลาดเพียงนิดทุกอย่างจะพังทลายอีกครั้ง ธนาเริ่มมาเป็นอาสาสมัครประจำเขาช่วยจัดอาหารล้างจานสอนหนังสือเด็กๆ และพูดคุยกับคนไร้บ้านอย่างไม่ถือตัวลลิตามองเขาจากระยะไกลหลายครั้งหัวใจของเธอ เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งดีใจซาบซึ้งและเจ็บปวดในเวลาเดียวกันเธอไม่กล้าเข้าไปใกล้มากนักกลัวว่า จะเป็นการกดดันเขาโดยไม่รู้ตัว บางวันทั้งสองแทบไม่ได้คุยกันนอกจากคำทักทายสั้นๆ และรอยยิ้มที่พยายามไม่แสดงความรู้สึกมากเกินไป แต่ในความเงียบงันนั้นมีบางอย่างค่อยๆงอกงามขึ้นอย่างช้าๆ คืนหนึ่งหลังจากอาสาสมัครกลับกันหมดแล้ว ธนานั่งอยู่บนมานั่งไม้เก่าใต้ต้นไม้ลลิตา เดินออกมาจากอาคารเห็นเขานั่งนิ่งมองท้องฟ้า ที่มืดสนิทเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าไปหา เหนื่อยไหมคะวันนี้ เธอถามด้วยน้ำเสียงเบา ธนาหันมายิ้มเล็กน้อย เหนื่อยแต่สบายใจ ลลิตานั่งลงข้างๆเว้นระยะห่างเล็กน้อย คุณไม่จำเป็นต้องมาทุกวันก็ได้นะ ผมอยากมา ธนาตอบตรงไปตรงมา ที่นี่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า คำพูดนั้นทำให้ลลิตาเจ็บแปลบในใจเธอรู้ดีว่า ครั้งหนึ่งเธอ เคยทำให้เขารู้สึกว่าคุณค่าของเขาถูกเหยียบย่ำด้วยคำโกหก ธนา เธอเอ่ยชื่อเขาเบาๆ ฉันขอโทษอีกครั้งถึงแม้ จะรู้ว่าคำขอโทษอาจไม่พอ ธนานิ่งไปก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อย ผมไม่ได้โกรธคุณแล้ว แต่ผมยังไม่รู้ว่าหัวใจตัวเองพร้อมแค่ไหน ลลิตาไม่เร่งไม่ถามต่อเธอเพียงพยักหน้า ฉันจะรอค่ะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง คำว่ารอของเธอไม่ได้หมายถึงการยึดติด แต่คือการให้พื้นที่ให้เวลา และให้เกียรติความรู้สึกของเขาอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันชีวิตของลลิตาในโลกธุรกิจ ก็เริ่มสั่นคลอนข่าวลือเกี่ยวกับการใช้เงินจำนวนมหาศาลไปกับโครงการช่วยเหลือคนไร้บ้านเริ่มแพร่สะพัดนักลงทุนบางส่วนไม่พอใจ คณะกรรมการบริษัทเริ่มตั้งคำถาม คุณลลิตาเราเข้าใจเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม หนึ่งในกรรมการพูดในที่ประชุม แต่คุณกำลังใช้ทรัพยากรของบริษัทเกินขอบเขต ลลิตานั่งหลังตรงสายตานิ่งแน่วแน่ ถ้าบริษัทของเราเติบโตได้ โดยไม่เหลียวมองคนที่ล้มอยู่ข้างทางฉันคิดว่าความสำเร็จแบบนั้นไม่มีความหมาย บรรยากาศในห้องประชุมตึงเครียดหลายคนไม่เห็นด้วยบางคนเริ่มถอนการสนับสนุนราคาหุ้นผันผวนอย่างหนัก แต่ลลิตาไม่ถอยเธอเลือกเส้นทางนี้แล้ว และเธอพร้อมจะรับผลที่ตามมา คืนนั้นเธอกลับมาที่คฤหาสน์อย่างอ่อนล้า นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นกว้างใหญ่ เพียงลำพังโทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้นเป็นข้อความจากธนา วันนี้คุณดูเหนื่อย ถ้าอยากคุยผมอยู่ตรงนี้ เพียงประโยคสั้นๆ แต่ทำให้หัวใจของลลิตาอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูกเธอโทรกลับทันที คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันเหนื่อย เธอถามพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วๆ ผมเดาเอา ธนาตอบคุณมักจะเงียบกว่าปกติเมื่อมีเรื่องหนักใจ ลลิตาถอนหายใจ วันนี้ฉันเกือบจะต้องเลือกระหว่างบริษัทกับสิ่งที่ฉันเชื่อ แล้วคุณเลือกอะไร ธนาถาม ฉันเลือกสิ่งที่ฉันเชื่อ เธอตอบโดยไม่ลังเล แม้ว่ามันอาจทำให้ฉันเสียทุกอย่าง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนธนาจะพูดขึ้น คุณรู้ไหมสิ่งที่ผมกลัวที่สุด ไม่ใช่การที่คุณรวย แต่เป็นการที่คุณต้องเสียตัวตนของคุณไปเพราะโลกนั้น คำพูดนั้นทำให้ลลิตาน้ำตาซึม ฉันไม่อยากเสียตัวเองอีกแล้ว วันต่อมาข่าวใหญ่ ก็ระเบิดขึ้นนักลงทุนรายใหญ่ ถอนตัวหุ้นตกฮวบคณะกรรมการเรียกประชุมฉุกเฉิน มีข้อเสนอให้ลลิตาลาออกจากตำแหน่งเพื่อรักษาเสถียรภาพบริษัท ลลิตานั่งฟังอย่างสงบหัวใจ เต้นแรงแต่สายตานิ่งแน่วแน่ ถ้าการที่ฉันยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องทำให้ฉันต้องออกฉันก็ยอมรับ ห้องประชุมเงียบงันไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะตอบเช่นนี้ ในคืนนั้นลลิตาออกจากอาคารสำนักงานใหญ่ โดยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไรเธอไม่ได้โทรหาใครนอกจากเดินไปยังศูนย์ช่วยเหลือที่เธอคุ้นเคยธนากำลังเก็บของอยู่เขาเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นเธอ คุณมาทำไมดึกขนาดนี้ เขาถามด้วยความเป็นห่วง ลลิตาพยายามยิ้มแต่แววตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ฉันอาจจะไม่เหลืออะไรแล้วธนา ธนาวางของในมือเดินเข้ามาใกล้เธอ คุณยังเหลือตัวคุณเอง และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ประโยคนั้นเหมือนกำแพงสุดท้ายในหัวใจลิตา พังทลายเธอร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครธนายืนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้พูดอะไรเพียงยื่นอ้อมแขนมาอย่างลังเล ก่อนจะโอบเธอไว้เบาๆ มันไม่ใช่อ้อมกอดของความรักที่หวือหวา แต่เป็นอ้อมกอดของความเข้าใจ และการยอมรับในความเปราะบางของกันและกัน ในอ้อมกอดนั้นลลิตารู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอได้พบสิ่งที่เธอตามหามาตลอด นั่นคือความจริงใจที่ไม่ต้องแลกด้วยเงินหรือสถานะใดๆ และสำหรับธนาเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่มหาเศรษฐี ไม่ใช่คนไร้บ้าน แต่คือมนุษย์คนหนึ่งที่กล้าจะยืนหยัดในความดีแม้ต้องสูญเสียทุกอย่างก็ตาม รุ่งเช้าวันใหม่มาเยือนอย่างเงียบงันแสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ของศูนย์ช่วยเหลือคนไร้บ้านลลิตาตื่นขึ้นบนโซฟาเก่าๆที่เธอเผลอหลับไปเมื่อคืนเสื้อผ้าธรรมดาที่เธอสวมยังเหมือนเดิมไม่มีเครื่องประดับไม่มีเครื่องหมายของความมั่งคั่งเหลืออยู่เลยนอกจากหัวใจที่หนักอึ้งและเต็มไปด้วยคำถามเธอลุกขึ้นนั่งมองไปรอบๆเห็นผู้คนที่นี่เริ่มตื่นเด็กบางคนหัวเราะเสียงหม้อกระทะจากครัวดังแผ่วๆชีวิตยังคงดำเนินต่อไปแม้โลกของเธอจะเหมือนพังทลายลงแล้วก็ตามธนาเดินเข้ามาพร้อมแก้วกาแฟกระดาษ2ใบเขาวาง1ใบไว้ตรงหน้าเธอ กาแฟไม่ค่อยอร่อยนะแต่ช่วยให้ตื่นได้เขาพูดยิ้มยิ้มลลิตารับแก้วไว้มือสั่นเล็กน้อยขอบคุณนะที่อยู่กับฉันเมื่อคืนธนานั่งลงข้างๆผมบอกแล้วคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคำพูดธรรมดาแต่หนักแน่นเหลือเกินลลิตามองหน้าเขาอย่างพินิจใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยบาดแผลจากอดีตบัดนี้สงบนิ่งมากขึ้นราวกับคนที่ยอมรับความจริงของชีวิตได้แล้ววันนี้ฉันต้องไปเก็บของจากบริษัทลลิตาพูดเบาๆไม่รู้จะได้กลับไปทำงานที่นั่นอีกไหม ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรผมก็ยังมองคุณเป็นคนเดิมธนาตอบทันทีลลิตายิ้มทั้งน้ำตานั่นแหละสิ่งที่ฉันตามหามาตลอดเมื่อเธอเดินออกจากศูนย์ช่วยเหลือในวันนั้นเธอ ไม่ได้มีรถหรูไม่มีคนขับมีเพียงแท็กซี่คันเก่าที่เธอเรียกจากริมถนนเธอมองภาพสะท้อนตัวเองในกระจกเห็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เคยซ่อนตัวอยู่หลังอำนาจและเงินทองมานานเกินไป ที่สำนักงานใหญ่บรรยากาศเงียบผิดปกติพนักงานหลายคนมองเธอด้วยสายตาลังเลบางคนก้มหน้าบางคนแสดงความเคารพเหมือนเดิมลลิตาเดินผ่านไปอย่างสง่างามแม้ในใจจะสั่นไหว ในห้องประชุมคณะกรรมการนั่งรออยู่แล้ว ประธานเปิดการประชุมด้วยน้ำเสียงเป็นทางการ คุณลลิตาหลังจากการประชุมฉุกเฉิน เมื่อคืนคณะกรรมการมีมติให้คุณพักจากตำแหน่ง CEO ชั่วคราว ลลิตาพยักหน้าไม่แสดงความตกใจ ฉันเข้าใจค่ะ แต่ชายวัยกลางคนอีกคนพูดแทรก เรายังอยากให้คุณอยู่เป็นที่ปรึกษาโครงการเพื่อสังคมที่คุณเริ่มไว้ได้รับการตอบรับจากสาธารณชนอย่างล้นหลามภาพลักษณ์บริษัทดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ลลิตาเงยหน้าขึ้นดวงตาฉายแววประหลาดใจ คุณหมายความว่า เราประเมินผิดไป ประธานพูดช้าๆ บางทีสิ่งที่คุณทำไม่ได้ทำลายบริษัท แต่กำลังสร้างรากฐานใหม่ ลลิตานิ่งไปหัวใจเต้นแรงน้ำตาคลอ โดยไม่รู้ตัวนี่ไม่ใช่ชัยชนะของธุรกิจ แต่เป็นชัยชนะของความเชื่อ เมื่อเธอออกจากอาคารในเย็นวันนั้น ท้องฟ้าสีทองยามเย็นทอดยาวเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาคนแรกที่ผุดขึ้นมาในใจ ธนา ฉันอยากเล่าอะไรให้ฟัง เสียงหัวเราะเบาๆดังจากปลายสาย ผมรอฟังอยู่ ค่ำนั้นที่ศูนย์ช่วยเหลือลลิตาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ธนาฟังตั้งแต่การถูกพักตำแหน่ง จนถึงการที่บริษัทเริ่มเปลี่ยนมุมมองธนาฟังอย่างตั้งใจไม่ขัดไม่ตัดสิน คุณไม่เสียทุกอย่าง เขาพูดในที่สุด คุณแค่ถอดหน้ากากบางอย่างออก ลลิตาหัวเราะทั้งน้ำตา ใช่ และมันเบากว่าที่คิด เวลาผ่านไปหลายเดือนโครงการช่วยเหลือคนไร้บ้านเติบโต ขึ้นมีอาสาสมัครเพิ่มขึ้นเงิน บริจาคจากคนทั่วไปหลั่งไหลเข้ามาลลิตาทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆไม่ได้แสวงหาคำชื่นชมเธอใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้นเรียนรู้ที่จะฟังมากกว่าสั่ง ธนาก็เช่นกันเขาเริ่มเรียนต่อในช่วงเย็นใช้ความรู้ที่มีมาช่วยสอนเด็กๆในชุมชนความมั่นใจค่อยๆกลับมาเขาไม่ใช่ชายที่ถูกอดีตฉุดรั้งอีกต่อไป ความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆเปลี่ยนจากความเข้าใจเป็นความผูกพันและค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความรักอย่างเงียบงันไม่มีคำสัญญาหวือหวาไม่มีของขวัญราคาแพงมีเพียงการเดินเคียงกันในวันที่เหนื่อยและหัวเราะด้วยกันในวันที่ธรรมดาคืนหนึ่งธนาพาลิต้าไปยังสวนสาธารณะเล็กๆใกล้แม่น้ำทั้งสองนั่งมองแสงไฟสะท้อนผิวน้ำ ผมเคยคิดว่าความรักต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างธนาพูดช้าๆแต่กับคุณผมแค่เป็นตัวเองก็พอลลิตาหันมามองเขาแววตาอบอุ่นฉันก็เช่นกันธนาเธอเอื้อมมือไปจับมือเขาไม่มีแหวนไม่มีพิธีการแต่ในหัวใจของทั้งสองมันชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใด หลายปีต่อมาชื่อของลลิตายังคงปรากฏในข่าวแต่ไม่ใช่ในฐานะมหาเศรษฐีหญิงผู้ทรงอิทธิพลหากเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนวิธีคิดของสังคมต่อความหมายของคำว่าความสำเร็จศูนย์ช่วยเหลือเล็กๆในวันนั้นกลายเป็นต้นแบบของโครงการระดับประเทศ และเรื่องราวของหญิงสาวผู้เคยปลอมตัวเป็นคนไร้บ้านเพื่อค้นหาความรักและความเมตตากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับไม่ถ้วนแต่สำหรับลลิตาสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ชื่อเสียง หรือคำชื่นชมหากคือเช้าวันธรรมดาที่เธอได้ตื่นขึ้นมาพร้อมคนที่มองเห็นเธอในแบบที่เธอเป็นจริงๆและนั่นคือจุดจบของการเดินทางที่เริ่มต้นจากการปลอมตัวแต่จบลงด้วยความจริงใจที่งดงามที่สุดในชีวิต